ถ้าวันนี้รับเงินจากการขายประกันเป็นค่าคอมมิชชั่นต้องเสียภาษีให้สรรพากรไหมคะ ก็อยากจะบอกว่ารายได้จากการขายประกันของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีนะ คุณยังมีหน้าที่ต้องเอาเงินได้ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเงินได้ตาม สี่สิบวงเล็บสอง มายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรเพื่อเสียภาษี แต่เมื่อมันเป็นเงินได้ตาม สี่สิบวงเล็บสอง มันจะมีข้อแม้ว่าเวลาเราเสียภาษีในรูปของบุคคลธรรมดา คุณมีเงินได้ คุณหักค่าใช้จ่าย คุณหักค่าลดหย่อน เหลือเงินได้สุทธิเท่าไหร่คือสิ่งที่จะเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร และถ้าการค้าขายประกันมันคือรายได้ตาม สี่สิบวงเล็บสอง สรรพากรมีข้อแม้ว่าคุณจะนำค่าใช้จ่ายค่ะมากสุดมาใช้ได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สมมุติวันนี้ค่ะคุณรับเงินค่าคอมมิชชั่นจากการขายประกันของคุณนะคะ โดยที่คุณเองเป็นคนขายเพียงคนเดียวอย่างเงี้ยได้มาที่ หนึ่ง ล้านในปีภาษีคือ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวา เงิน หนึ่ง ล้านบาทที่คุณได้รับจากการค้าขายประกันของคุณ คุณเอาค่าใช้จ่ายมาใช้มากสุดได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แสดงว่า หนึ่ง ล้านของคุณ คุณจะเอาค่าใช้จ่ายมาใช้กับสรรพากรได้แค่ หนึ่งแสน เงิน เก้าแสน ที่เหลือคือสิ่งที่ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร และเงินได้ตาม สี่สิบวงเล็บสอง สมมติคุณมีแค่เงินได้เฉพาะการค้าขายประกันตาม สี่สิบวงเล็บสอง นี้เท่านั้นน่ะ มันก็ต้องไปยื่นแบบภงดเก้าสิบ ตอนสิ้นปีให้กับทางกรมสรรพากรนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คนค้าขายประกันต้องรู้ค่ะ และถ้าคุณนะคะอยากได้รับสาระความรู้ดีๆก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณนะคะไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ